สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้จะมาดูความแตกต่างระหว่าง มันสำปะหลังกับมัน 5 นาทีนะครับ อันนี้ที่ชมอยู่ตอนนี้ก็เป็น มันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลังก็เป็นแฉกๆเหมือนกันกับมัน 5 นาทีนะครับแต่เพียงแต่ว่าก้านนะครับก้านเขาจะเป็นสีขาวนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ก้านสีขาวมาดูต้นใหม่ก็ได้ อันนี้คือมันสำปะหลังนะครับ ยอดก็เหมือนกันกับมัน 5 นาที เหมือนกันทุกอย่างนะครับความแตกต่างก็คืออยู่ที่ ก้านนะครับก้านสีขาวนะครับ ถ้าก้านสีขาวจะเป็นมัน สำปะหลังนะครับ นี่ ใบก็เหมือนกันเป็นแฉกๆยอดนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับ นี่คือมันสำปะหลังนะครับ อันนี้เป็นมัน 5 นาทีนะครับ มัน 5 นาทีก็คือเป็นลักษณะเหมือนกันกับมันสำปะหลังนะครับถ้าไม่สังเกตดีๆนะครับก็จะบอกว่ามันชนิด เพราะว่ามันเป็นชนิดเดียวกันนะครับแต่สังเกตนะครับดูลำต้นก็เหมือนกันแต่สังเกตอยู่ตรงที่ก้านใบนะครับเห็นไหมครับจะเป็นสีออกชมพู หรือสีแดงๆเรื่อยๆนะครับ ใบก็เป็นแฉกเหมือนกันนะครับ นี่คือ มันสำปะหลังนะครับเห็นไหมครับก้านสีชมพูก้านแดงๆนะยอดก็เหมือนกันใบก็แฉกๆเหมือนกันนะครับนี่คือความแตกต่างนะครับ ของ มันสำปะหลังกับมัน 5 นาทีนะครับ